มึงพูดคนแรกไม่ใช่เหรอ โอ้ย
กำลังแอคอยู่ไงแอคอยู่
มันดั้งดึงหนังหน้าอยู่เนี่ย
เฮ้ยนุ้ย เรามันรุ่นใหญ่แล้ว ทำไมต้องมาเคลียร์กันเรื่องไหนพวกเด็กๆกะเลกะลาดแบบนี้วะ
มันต้องเคลียร์สิพี่ก็ไอ้พวกนี้มันไม่จบสักที
มันไม่ได้จ่ายค่าเทอมอ่ะ
ใช่มันติดกันมา3 เทอมแล้วครูก็ทวงมาอะไรของมึงเนี่ยพี่ ไม่ใช่เรียนจบเรื่องที่มันทะเลาะกันมันแซะกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันไม่จบสักที
มันยังไงวะ
ไอ้ฝั่งนี้ก็ลงโพสต์แซะอีกฝั่งนี้ก็โต้ตอบแซะกลับไปแซะกลับมาปัญหามันจะเกิดไงพี่
มันโพสอะไรกันวะ
ล่าสุดเลยลงมาเลยนี่อุ้ยวันนี้มาเที่ยวเวียดนามกับพี่หลุยใส่รองเท้าคู่ด้วยกันน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวนี่มึงไปดูโพสเมียกูมาใช่ไหม อะไรของมึงเนี่ยให้ดูโพสพวกมันนี่มาดูโพสเมียกูทำไมเนี่ย
ไอ้ฝั่งนี้โต้ตอบกลับมาเลยนะ
ว่า
มีโคราชจะมาสู้หอยสุราษฎร์ได้ไง
โอ้ยงั้นกูกลับก่อนเดี๋ยวกูไปเคลียร์ที่บ้านกูก่อน
เคลียร์เด็กตรงนี้แหละ
มึงเคลียร์พวกมันมันทะเลาะกันเรื่องอะไร
ไอ้แจ๊ดไอ้บอล ไอ้เอิร์นไอ้ตั๊กลงโพสต์ตรงนั้นโพสต์ตรงนี้แต่ไม่กล้าเผชิญหน้ากันสักทีมีเรื่องกันอยู่ในโซเชียลเนี่ยพี่ยังไงเราต้องเคลียร์นะ
โอเคเดี๋ยวพวกมันมาแล้วจัดการเคลียร์มัน
นั่งดึงหน้าไว้เลยเด็กจะได้กลัว
สวัสดี
มีของฝาก
ปีใหม่
สวัสดีครับพี่
ไหว้นะ
สวัสดี
แม่งไม่จบไง
เอาอะไรกันมาเยอะแยะวะเนี่ย ขนอะไรมานักหนาวะ
กระเช้าปีใหม่นะ
ของอะไรของพวกมึงเนี่ย
กระเช้าปีใหม่
ของใครวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
ฮะ มึงขนอะไรกันมานี่อะไรวะเนี่ย
จะดมไงเห็นนายอายุเยอะแล้ว
เดี๋ยว
เฮียไม่ใช่กระเป๋าคนตายสัส
นายธงชัยคะใจเอาไอ้เหี้ยนี่ของพี่ต้อย
เอานี่ลายบัตรหยิบเข้ากล่องฟรีอะไร
เฮ้ย
ฮะมึงเอาไงมึงพูดมาเลย
เก็บโป่งฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะก่อนที่จะนั่นต่อหน้านายด้วยมันยังไง
ก็จะจบอยู่แล้วแม่งโพสแซะโพสแซะอยู่นั่นแหละ
มึงรู้เนี่ยมันโพสแซะมึง
ก็ล่าสุดแม่งลงรูปเสียมไว้แซะใช่ป่ะอะไรแย่จ้า แม่งหลายรอบแล้วมึงเอาไงกูได้หมดอ่ะ
อย่ามาตลกอย่ามาตลกเว้ยเฮ้ย
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า
ไม่ต้องถึงผู้ใหญ่หรอกโหยสัตว์เอ้ยโหยสัตว์เอ้ย
ไม่มึงคิดว่ากูจะลงให้มึงเหรอไอ้ควาย
โอ้ปากดีโอ้ย
ไอ้หมาแก เหม็นขี้ฟันว่ะไอ้ควาย
โอ้ยเหี้ย นี่มึงอะไรกันเนี่ยมึงเห็นพวกกูนั่งอยู่ไหมเนี่ย
ด่าข้ามหัวไปข้ามหัวมามึงคิดว่าพวกกูเป็นหัวหลักหัวตอหรือไงวะ ฮะมันยังไงมาออกมาดิตัวดีเลยพวกมึงเนี่ยมีแต่เรื่องมีอะไรพูดกันเคลียร์กันดิ มันเรื่องอะไร
จ้าเด้อพี่มันซองหมอเสียหมอเสกเด๋ผมพี่ไม่รู้มันเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อสองห่อสี่หมอใส่ไข่ไปหรือยังพี่
อะไรวะ
นี่มึงไม่ต้องซูหลงซูเหล่าเกากี้มาเหือเป้อหลงสูจูเป้หรอกใช่ไหมโธ่มึงอะปั๊มกุยกุยกุยแม่งทำตัวทรงลีสีชุมพล
ไอ้นั่นมันหญิงลีเฮีย
ได้หญิงลี่
หญิงลีศรีชุมพล
มันเล็งเด็กผมพี่
อ้าว
เด็กผมอะพี่
บอกไปพี่เอิญ
มึงกล้าเด็กมึงได้ไงนี่น้าผู้ใหญ่มัน
โอ้โห
นี่ไอสัตว์ไม่ได้มาขโมยควายหมู่บ้านพี่แดงโกบอ
ฮะไม่โก นี่พูดเด็กมาได้ไงผมมานอนอีน่ามาก่อนแล้วมาบอกเด็กเด็กมาได้ไงไม่ใช่
ไอ้นอนก่อนนอนหลังกันแน่มึงเคลียร์กันดีๆ
เฮ้ยยังไง
ผมนอนก่อนอยู่แล้วพี่เพราะยังไงผมก่อนอยู่แล้วพี่มันมาทีหลังพี่มันไม่จบพี่
เด็กของพี่เอิญเขานาย
เดี๋ยวมึงพูดอย่างนี้ไม่ถูกนะไอหลังบางนา
นี่หลังพระนคร
อันนี้หลังบางนา
เอาเหรอ
พี่เอางี้หน่อยผมพูดเลยไอ้แจ๊ดนอนก่อนเอิญ
มึงรู้ได้ไงมันนอนก่อน
แม่งนอน2 ทุ่ม ไอ้เหี้ยเมาแล้วภาพตัด
ก็เลยนอนเร็วอะไรของมึงวะ มึงบ้าเปล่ากูนอนก่อนหมายความว่านอนกับผู้หญิงมันก่อนนี่
นอนยังไงบอกคณะไป
ถ้านอนก่อนได้นั่นดีกว่า
ยังไง
ก็นอนเขาไปทั่ว
เฮ้ยนี่มึงใส่ร้ายกูเหรอวะ
เอาทำไมอ่ะ
ดีกว่ามึงส่งเด็กออกมาไฟเลยดีกว่า
พี่ตบแม่งเลยพี่ผมบอกให้
ใจเย็นๆ ค่อยๆเคลียร์กันแล้วมึงยังไง
อะไร
เฮ้ยอะไร
ตบไร
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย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 
อะไรอะไร
เฮ้ยมึงเห็นหัวกูมั้งไหมเนี่ยฮะมึงก็เพื่อนกันเด็กถิ่นเดียวกัน มึงมาเถียงกันทำไมทำไมมึงไม่ทะเลาะกันวะ
ทำไมมึงไม่วิเคราะห์กันวะ
ไม่เคลียร์กันล่ะ
เล่นบ่อย เล่นบ่อยมาก
เราก็พวกกันทั้งนั้น
บทเลยเดี๋ยวเล่นบ่อยเล่นบ่อย
ไอ้เวรเอ้ย
เคลียร์ไปพี่เคลียร์ไป
เอามามีเรื่องอะไรทีละคนมึงก่อนเลยไอ้เอิญ
มันเรื่องอะไรกัน
มันลบเหลี่ยมเกินไปพี่แผลนี้ไงผมก็ไม่จบพี่
มันซีเล่งเองเหรอ
มันซีเลงด้วยพี่มันซีเลงซูหลิงซิงโหลโซ่หลุดตะกุดแตกพี่
แล้วยังไง
ผมบอกเลยนะพี่ถ้าทำกันแบบนี้นะคือมันคึ่มค่ำอ่ะพี่คือมันคึ่มค่ำอ่ะพี่
ไม่ไหวก็บอกเขาเลยเหี้ยมาขึ้น
กูได้หมดแล้วเว้ยเฮ้ยมึงอย่ามองกูโบเพราะกูเนี่ยกินปะโกมาก่อน
โอ้โหคือเหี้ย
ทำไมฉีกแนวอะทำไม
ปะโก
ไอ้เหี้ยจับปลาท่องโกก็ไม่ปลาท่องโก
แล้วมันไงแจ๊ด
ทำไมอะ
มึงอย่าปีปี้มึงอย่าปีปี้
มึงไม่ต้องให้เรื่องถึงโกหรอกมึงจะเอาอะไรก็เอาเลยไม่ต้องเรื่องถึงผู้ใหญ่เขาน่าเกลียด
นะ
ไฟดีกว่าไฟดีกว่าถ้าอย่างนี้ไม่จบไฟดีกว่า
มึงไม่ต้องไฟหรอกมึงไม่แม่งตูลิงลิงโหลแซมแรมอีตอนสาวๆผิวขาวตะคมสมวัยวะ
เฮ้ยเคลียร์กันดีๆเคลียร์กันดีๆและเองเนี่ยไปอห่อหมกกับเขาแล้วมึงรู้เหรอไอ้แจ๊ดมันไปนอนกับเด็กเอิญมา
เด็กคนนี้นะพี่คือเด็กของพี่เอิญพี่
เฮ้ย
แต่แจ๊ดแม่งมาสัวพี่
เด็กแจ๊ด เด็กไอ้แจ๊ด
เด็กผมโก
เสกเด๋ผมแน่นอนพี่
เสกเด๋เลยเหรอ
เสกเด๋ผม
มึงไปเสกเด๋เหรอ
ผมไม่เสกเดย์อยู่แล้ว
เฮ้ยมึงบอกเขาไปเราไม่ได้ใส่เดี๋ยวเราทำอะไรเราทำอะไร
ฮะ ทำอะไรอ่ะกูทำอะไรอ่ะ
ก็มึงไปเสกเดเขาไอ้บ้านเสกเดหรือเปล่าล่ะ
ผมไม่ได้เสกเด๋โถไม่เคยเป๋เดทุกที่อยู่แล้ว มึงอะเด็กผมโก
มึง เป็นพยานได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฟังไม่ได้พี่
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
มันหลายทีแล้วพี่มันหลายทีแล้วพี่
เคลียร์ใจกันเลยคราวนี้มันต้องจบในที่นี้แล้วถามหน่อยว่าไอ้เด็กคนนี้มันเด็กใครวะ
เด็กผมนี่พี่ ยังไงก็เด็กผมพี่
เด็กพี่เอิญ
ครับผม
เด็กคนนี้มันหน้าตาเป็นไงไหนอธิบายดิ
มันเป็นนักร้องโก
บางทีก็เป็น commentator พี่
พิธีกรก็เป็นนะ
โอ้ทำหลายอย่าง
เมื่อก่อนมีผัวเป็นตลกด้วยพี่
เฮ้ยโหเป็นตลกด้วยเหรอ
ผมรู้อยู่แล้วเด็กผมยังไงผมต้องรู้อยู่แล้ว
ผิวสีน้ำผึ้งป่ะ
อ๋อใช่พี่
สะโพกเป็นไง
ดินระเบิดสะโพกถ้าเป็นกระบะนี่ไทเกอร์
สะโพก โอ้โหสะโพกดอกไม้ไหว
บึ้มบั้มซัมเบ้พี่ครับผมพี่
คล้ายๆดินระเบิด ร้องเพลงเพราะๆชอบเลี้ยงหมา
ไม่อยากโอ้ใช่
ไอ้นี้ก็ใช่อีกอ่ะ
อ้ายสัตว์เลยอ้ายสัตว์เลยเมียกูไอ้จัดเฮ้ย
ผมพูดถึงตั๊กลีลา
เอาไอ้เหี้ย
เอาใช่เหรอ
ก็ใช่อะเมียกูนี่มึงไปปีปี้ขยี้ปี้เลยแล้วเหรอวะฮะ
เอาเมียโก้เหรอ
เออมึงบ้าปะเนี่ยฮะมาทะเลาะกันเรื่องเมียกูเนี่ยเหรอ
พี่แต่ผมนั่นตั๊กลีลาผมตั๊กสิริพรนะพี่
ตั๊กลีลาตั๊กสิริพรมันคนเดียวกันมาซบไอ้มาซบ
โกผมขอโทษ
พามาเคลียร์เรื่องอะไรกันเนี่ยฮะทำไมกูไม่รู้เลยเนี่ย
มึงอะไรของมึงเนี่ยฮะเดี๋ยวนี้มึงกล้ามายุ่งกับเด็กของพวกกูเหรอวะ
เมียนายเหรอวะ
เออ
เดี๋ยวนะ
มึงคิดว่าฮะ
เด็กของพวกกู
เอ้า
คือหมายความว่าไง
ก็เราเป็นผัวร่วม
คือเมียกูเนี่ยได้ไปทั่วว่างั้น
โอ้โห
โดยเฉพาะมึงด้วย
ใครเขาก็ได้มึงไม่รู้เอง
พี่ตบแม่งเลยแม่งทะลึ่งกับเมียพวกเรา
ไอ้สัตว์ตบมึงก่อนเลยดีกว่าไอ้เหี้ยใช้คำว่าเมียพวกเรา
เอามึงก็ได้เหรอ
เอาก็พาไปหาหมาที่เดียวกัน
เฮ้ย
ไปหาหมอมาถามมึงหน่อยเดี๋ยว
จะบอก
มึงได้จริงปะเนี่ยมึงได้จริงหรือเปล่า
โดนแล้ว มึงบอกไปเลยว่าได้จริงมึงพูดเลยผู้ชาย
พูดมา ยอมรับมา
ได้ครับโก
แล้วมึงให้ตังค์เขาไปปะ
ผมให้ครับ
ให้ตังค์
ครับ
ให้ไปเท่าไหร่
ให้ไป 20,000 ได้ครับ
โอ้ยสัตว์ มึงน่าจะอ้างชื่อกูไอ้เหี้ยฟรี
ฟรี
ฮะ
ก็มาดิครับ รีบอย่าช้าก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบอย่าช้าก็มาดิครับ